ต่อไปบล็อก 5 เนาะ บล็อก 5 X step เก็บไว้อ๋อง่าย ง่าย ไปเลย X step เก็บไว้ zigzag leg curl turn เก็บมา mambo march baby เก่งมาก X step ใหม่ เก็บไว้ขึ้น leg curl turn เก็บมา mambo แล้วหมุน baby march X step ยังไม่ต้องหมุนเอาใจเย็นๆ เก็บไว้ขึ้น leg curl เก็บมา mambo march baby เก่ง X step เก็บไว้ขึ้น leg curl เก็บมา mambo march baby X step ครับ เก็บไว้ leg curl turn เก็บโบ march baby X step เก็บไว้ leg curl เก็บโบ march baby mambo.